วันนี้ยายเพียรเดินเที่ยวชมงานที่เอเชียทิกกับหลานสาว ตัวดีที่ลากแกมาจนได้ สายตาของยายเพียรก็ไปสะดุดเข้ากับเสาเหล็กมหึมาที่สูงเสียดฟ้า มีเก้าอี้ห้อยอยู่รอบๆ ที่หมุนขึ้นไปข้างบน Skyflyers คือชื่อของมัน ว้าย อีหลานเฮ้ย นั่นมันอะไรกัน เก้าอี้เหินฟ้าหรือไงยะ มันคือ Skyflyer ค่ะคุณยาย เขาบอกว่าสูงสุดในเอเชียแปซิฟิกเลยนะ เราไปเล่นกันเถอะ ฮะ สูงขนาดตึก สามสิบหก ชั้นเชียวเหรอ ยายไม่เอาด้วยหรอก ดูสิไอ้พวกที่นั่งอยู่ข้างบนน่ะ ตัวเล็กเท่ามดละมั้ง ยายเพียรรีบปฏิเสธ แต่ก็แอบมองด้วยความอยากรู้อยากเห็น สุดท้ายด้วยคำคะยั้นคะยอของหลาน ยายเพียรก็ใจอ่อนยอมขึ้นไปนั่งจนได้ พนักงานขัดเข็มขัดนิรภัยให้แน่นหนา ยายเพียรกำมือแน่นจนเหงื่อซึม พอเครื่องเล่นเริ่มหมุนและไต่ระดับขึ้นไปช้าๆ ยายเพียรก็หลับตาปี๋ ร้องออกมาเป็นระยะระยะ โอ้ย สูงแล้วลูก พอก่อนได้ไหม ยายจะเป็นลมแล้วนะ แต่พอเครื่องขึ้นไปถึงจุดสูงสุด พอลมเย็นๆปะทะหน้า ได้เห็นวิวกรุงเทพยามค่ำคืน ที่เต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับ และเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่ทอดตัวยาวเป็นสาย ยายเพียรก็เผลอเปิดตาออกมา อุ้ยตาย ไว้ครีด อีหลาน มันสวยขนาดนี้เลยหรือนี่ ยายเพียรลืมความกลัวไปชั่วขณะ แกชี้ไม้ชี้มือให้หลานดูนั่นดูนี่ แม้จะยังมีอาการเสียวท้องน้อยอยู่บ้าง เมื่อเครื่องเล่นลงมาถึงพื้น ยายเพียรลงจากเก้าอี้ด้วยอาการขาอ่อน แต่ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้ม แหม ทีแรกก็ว่ากลัวนะ แต่พอขึ้นไปแล้วมันสุดยอดจริงๆ เหมือนได้บินไปมองโลกจากข้างบนเลยเชียว เห็นไหมคะคุณยาย บอกแล้วว่าไม่น่ากลัว ยายเพียรเอามือลูบหน้าอกตัวเองพลางบ่น แต่ยายว่าทีหน้าทีหลังเอาแค่ชิงช้าสวรรค์ก็พอแล้วนะไอ้หลาน แค่นี้หัวใจยายก็เต้นแรงจนจะทะลุออกมาแล้ว ไปไปไปหาอะไรเย็นๆกินแก้ขวัญผวาดีกว่า